สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโมมีทริปเที่ยวเชียงใหม่โมเลือกพักโรงแรมดาเลจังหวัดเชียงใหม่แถวช้างม้อยเลยโรงแรมที่นี่เขาให้อารมณ์เหมือนนอนที่บ้านเช็คอินแล้วก็ขึ้นลิฟต์กันเลยค่ะระบบความปลอดภัยค่อนข้างสูงเพราะสแกนขึ้นลิฟต์ค่ะ
โม อยู่ โรง เช็ค ค่ะ
ห้องพักโมอยู่ที่ชั้น 4 ห้องโมเรียกว่า Premier Double Room เป็นห้องเตียงเดี่ยวสำหรับ
เป็น
2 คน มีโซฟาและทีวีจอใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ
คน
ในห้องมีทั้งตู้เซฟตู้เย็นแล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วย
ตู้
ก่อนจะลงเตียงก็ต้องอาบน้ำก่อนพักที่โรงแรมดาเลมาแต่ตัวไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยทั้งแชมพูครีมอาบน้ำแปรงสีฟันบัวคุมผม
มาพัก ไม่ มี
cotton bud แล้วก็หวีก็มีนะฝักบัวที่นี่น้ำแรงมากอาบน้ำได้สบายใจมากนอนก็ต้องมานั่งเล่นหน้าทีวีแบบนี้ก่อนค่ะในห้องแอร์เย็นสบายแล้วก็ทั่วถึงด้วยค่ะ
และ ก่อน ใน
เตียงเขาค่อนข้างแน่นแล้วก็หมอนนุ่มมาก คืนนี้ก็นอนสบายใจได้เลย และตอนเช้าก็ฟรีอาหารเช้าด้วยนะ มีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งผลไม้นมก็มีค่ะ ว้าวขนมจีบก็มี กับข้าวก็มีให้เลือกตั้ง2-3อย่าง ทั้งหมดนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ขนมปังก็เลือกปิ้งเอง แล้วก็ช็อกโกแลตร้อนๆแบบนี้ จะนั่งทานในห้องแอร์ก็ได้ หรือว่านั่งชิลระเบียงด้านนอกแบบนี้ก็ได้ค่ะ
และห้องพักที่นี่เขาก็มี